เดี๋ยวผมจะพามาเชื่อมต่อนะครับบลูทูธนะครับผ่านมิกเซอร์นะครับเพื่อจะมาฟังนะครับคุณภาพของเสียง ผ่านการเปิดเพลงนะครับเดี๋ยวสักพักหลังจาก test การฟังเพลงเสร็จจะพามาฟังเสียงไมค์นะครับไปกันเลย
โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ฟังเพลงไปแล้วนะครับโดยการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผ่านที่ตัว mix นะครับเดี๋ยวผมจะพามา test เสียงไมค์นะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงตัวนี้ก็เป็นเซตขนาดกลางนะครับที่งบประมาณไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับเล่น folk นะครับเล่น mini band นะครับต่างๆได้หมดนะครับ power amp ก็มี สี่ channel นะครับ driver rack ก็มีระบบการจัดการแบบดิจิตอลนะครับซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของคุณภาพเสียงตัวไมค์ลอยก็คุณภาพดีมากๆนะครับอ่าโอมลองถอยไปอีกครับ two one two เฮ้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 เสียง ตัวไมค์เองนะครับเรื่องของกำลังแล้วก็คุณภาพเสียงดีมากๆนะครับด้านของเรื่องโทนนะครับเรื่องของ dynamic นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็เปิดเพลงสวนดูนะครับอ่าลองเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ two one two เฮ้เฮ้เฮ้จะทำให้เสียงดู มีมิติขึ้นนะครับดูกว้างขึ้นนะครับดู รู้สึกฟังสบายนะครับผมจะเปิดเพลงสวนขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ two one two เรื่องของกำลังไม่ต้องห่วงนะครับ Hey hey one two หนึ่งสองสามสี่ ฮ่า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 หน้าตู้สบายๆนะครับไม่มีการ หอนนะครับของเสียงใหม่นะครับ check one two hey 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 ประมาณนี้นะครับยังไงก็ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับผมส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ